บ่แล้วดอกเก็บขยะบ่แล้วแต่แท้ บ่แล้วแต่แท้ <laughs> พี่มอกดู <laughs> พี่มอก
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ
ตอนนี้เราจะเริ่มปฏิบัติการ เก็บขยะ <laughs> รอดูตัวแสบของเราจะไปช่วยพ่อหรือเปล่า ตอนนี้ตัวแสบของเรากำลังเร่งอยู่ครับ นี่ กำลังเล็งอยู่ครับว่าจะช่วยพ่อดีหรือเปล่า อยู่ในช่วงระยะทำใจค่ะ มาแล้วเห็นแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้เบรกเบรก
เบรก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  เบรก
จัดการเลยพี่ดาวเลย
ทำไมหนูไม่มีเบรกเลยอ่ะเจ้า เบรกพ่อพ่อเบรกเบรก เจ้าบอกว่าหนูจะช่วยพ่อพ่อไม่ยอมให้ช่วย แล้วจะหาว่าหนูไม่ช่วยไม่ได้นะจึงตึงตึงตึงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่เพิ่นดึงหางไปกับพยูเด้ ไปแล้วไปแล้วตะเลินตุ้ม
คนจะต้องมาอยู่เว้ย ออก น้ำเจ้า ออก ดาวเอ้ย จัดการให้ตัวแสบ เอ๊ะ นั่นเจ้า มันสีร่มมา เอ๊ะ
นั่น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 
ยับเลือบไปไหม ไอ้ นั่นเจ้า นี่นั่นโซ่เล็กต้อย
วี ขาดโอ้ย แล้วมันจะเสร็จไหมเก็บขยะนี่ บ่แล้วดอกเก็บขยะบ่แล้วแต่แท้ บ่แล้วแต่แท้ <laughs> พี่มอกดู <laughs> พี่มอก <laughs> โอ้ยตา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 ย วิ่งมาตั้งหลักครับ เจ้าชนแหลกตั้งฉายาให้ใหม่เจ้าชนแหลก <laughs> โอ้ยตัวปวนเอ้ยไปอีกแล้วตะเลินตะเลินบ่มีเบรกเด้อ โอ้ยแก่นแก้วขนาด เอฟ ซี เอ้ย ดูนะ โอ้ยลูกคอยพ่อใหญ่เลิน <laughs> เครียดเด้อบัดนี้ แลน้ำก้นเขาบ่ท่าน เดี๋ยวก็จะมี เออ เออ เอา พ่อไม่ต้องเก็บเดี๋ยวหนูเก็บเองเออเออมีเถียงมีเถียงตัวแค่นี้ <laughs> มีเถียงด้วยนะนี่
ไปกับพี่ดาวไปไปไป
พี่ดาวบอกอย่าอย่าพ่อ อย่านะพ่อ ฟ้องแม่แป้งแล้ว อ่ะพ่อเลินไม่ให้หนูเก็บขยะช่วยฟ้องแม่แป้งแล้ว พ่อเลินทำไมไม่ให้หนูช่วยเก็บขยะ ไปอีกแล้วตะเลิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจ้า พ่อก็จะเก็บขยะ ไม้เรียวในมือตะเลินสั่นแล้ว ตอนนี้สั่นแล้วไม้เรียวอ่ะ โอ้ย เออเออย่านตีเออย่านตี ย่านตีเออน่ะย่านตีเออน่ะ โอ้มันนักเลงได้ใจว่ะ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เออฟ้องแม่แป้งแล้วฟ้องแม่แป้ง อืม พาพ่อบริหารปอดแต่เช้าเลยดูดู เสียงอะไรเอ่ย อ่ะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ยเจ้าไม่รู้เรื่องเสียงอะไรเอ่ย <laughs> มาแล้วมาแล้วไอ้แสบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยนั่นล่มอีกแล้ว สนาล่มนั่นแม่โอ้ยเนาะ
ถึงแสนแล้วเนาะบัด
กว่าจะทำความสะอาดได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะนี่ สำหรับจันเจ้า โอ้กว่านี้รอลุ้นกัน
กี่วันนะเจ็ดแปดวันแปดวัน
ใช่ รอลุ้นกันรอลุ้นกัน
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวด่าเลย
แม่มอกก็ลองเข้ามาดูสิ
อ่า เสียบแล้วพี่น้อง มีแต่เสียบแล้ว
นั่น
มีแต่เสียบนะ เข้าด้านหลัง เข้าด้านหน้า
อม โอ้ย เดี๋ยว
มามามากับเจ้า
พี่มงอก ลูกหมวยเองเด้อ ใส่น้ำตาลอะไรเองเพราะว่าแต่ใส่ใส่มะพร้าวมีแล้ว
มาตามผม
มะพร้าวเกลือใส่เอาไว้เติมน้ำตาลเกลือใส่เอง
เอามากระตามมา
แตกกระตา
มา มามา เอา อย่างนั้นโอ้ย
ตัดมาภาพที่ตัวเล็ก คุณเป็นยังไงคะ จอมซนคะ คุณเป็นยังไงคะ คุณจะกินหญ้าแล้วเหรอ คุณทำไมจะเก่งจังเลย แค่แปดวันเอง หืม อุ้ยยิ้มเหมือนพี่ดาวเลยอ่ะ ปากห้อยๆอ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว อ่า ไม่มีเพื่อนเล่น แม่แม่ก็นวดไป พี่ดาวก็นอนไป เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ มาดูเจ้าตัวป่วนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ